ได้ไหมเราพูดก่อนไหม
อ่ะ ได้ได้ค่ะ
ได้ไหมคะฮัลโหล1
อ่ะ
2 3
ได้ใช่ไหม
โอเคค่ะ
อ่ะได้ค่ะวันนี้มาดูหนังกลางแปลงกับเรื่องไทม์ไลน์ของเรา
ใช่ค่ะ มาที่เกษตรแฟร์ค่ะ เป็นบูธของสหมงคลฟิล์มมีฉายหนังกลางแปลงเรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำ
ค่ะ 11 ปีแล้วความทรงจำของเราเป็นยังไงบ้าง
พี่ฟิก 10 ปีค่ะ
ความทรงจำของเราเป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้
จริงๆ รู้สึกเหมือนมันผ่านมาไม่นานเองค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือแบบ enjoy มากสนุกมากเหมือนเป็นการทำงานที่แบบ chill มากๆ
แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้เจอกับคุณเจมส์จิด้วย
ใช่เป็นเรื่องแรกที่ได้เจอกับเจ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพดีๆ
ถูกต้อง เฮ้ยนี่เต้ยสนิทกับเจมา10 ปีแล้วเหรอคะนานเหมือนกัน
กับ feel บรรยากาศของความเป็นหนังกลางแปลงนะคะสำหรับเต้ยมันว้าวขนาดไหนเคยมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
เต้ยยังไม่เคยดูหนังกลางแปลงมาก่อนค่ะ นี่จะเป็นแบบครั้งแรกที่ดูค่ะ คือวันนี้จะแอบร้อนนิดนึงค่ะ คือถ้าสมมติว่าเป็นช่วงแบบธันวาอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เป็นแบบ feel หนังกลางแปลงมันคงจะแบบดีมากๆ
เห็นบรรยากาศผู้คนวันนี้มาก็ดูกันแบบว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ มากันเยอะมากมานั่งดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักดี แล้วก็เป็นงานแบบเกษตรแฟร์ที่แบบคนเยอะๆอะไรอย่างงี้ด้วย ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบกิจกรรมที่ทำกับเพื่อนก็ได้ครอบครัวก็ได้น่ารักดี
เหมือนเราก็ได้มาเจอแฟนคลับที่ดูเราดูหนังเราด้วยตั้ง 12 ร่อบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ใช ใช่ค่ะ มีแบบแฟนคลับคนหนึ่งดู 12 รอบในโรง แล้วก็วันนี้ก็มาดูหนังกลางแปลงด้วย ก็รู้สึกปลื้มใจมาก
คือดูมากกว่านางเอกที่เล่นอีกใช่ไหมตัวเต้ยยังไม่ 12 รอบใช่ไหม
ๆอ่าค่ะ ไม่ถึง
นอกจากเรื่องนี้เราให้ฝากดีกว่าเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องเพราะมันมีตั้ง9 คืน
ใช่ค่ะ ก็จะมีไปถึงวันที่ 10 เลยค่ะ ก็จะมี 9 คืน มีแบบเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆค่ะ
ก็มาดูกันได้ที่นี่แหละเนาะ
ใช่ มาดูกันได้ที่เกษตรแฟร์ค่ะ ที่โซน K ค่ะ
น้องเต้ยถามอัปเดตอาการของคุณพ่อนิดนึงหลายคนเป็นห่วงเป็นใยที่เปลี่ยนใจมาเป็นยังไงคะ
อ่าค่ะ จริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะ ก็คือ คุณพ่อเต้ยจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรคไตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็โชคดีมากๆที่ได้คิว แล้วก็ได้เปลี่ยนไตพอดีค่ะ ตอนนี้ก็ recover ค่อนข้างดีมากๆ
ก่อนหน้านี้แกป่วยมานานแล้วหรือยังอะคะเพราะว่าหลายคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพ่อป่วยนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเป็นกรรมพันธุ์ค่ะจากทางคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เป็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะจนกระทั่งต้องฟอกเลือดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่กำลังใจค่อนข้างดีไหมคะเพราะว่าพอพูดถึงคำว่าผ่าตัดหลายคนจะแบบอุ๊ยตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือตอนที่เต้ยลงเต้ยก็เอ้ยทุกคนจะแบบว่ารู้สึกเป็นห่วงหรือกลัวหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับการผ่าตัดครั้งนี้ค่ะแล้วก็มันทำให้เต้ยเห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณค่าของการที่แบบ บริจาคอวัยวะจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อเองก็ต้องได้รับบริจาคอวัยวะมาจากทางสภากาชาดอีกทีหนึ่งด้วย
ไอ ย้อนไปนิดนึงระยะเวลาในการรอเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยค่ะมันนานมาก
นานไหม
ประมาณเกือบปีค่ะเกือบ
ขนาดไหน
แต่เมื่อก่อนอ่ะ มันประมาณ 2 ปีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้พอเหมือนเทคโนโลยีมันดีขึ้น แล้วคนเริ่มรู้จักการบริจาคอวัยวะเยอะขึ้นอ่ะ ผู้ป่วยหลาย ๆ คนก็ได้เปลี่ยนเร็วขึ้น จาก 2 ปีตอนนี้ก็เป็น 1 ปี แล้วพอได้คุยกับคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดคนเปลี่ยนอวัยวะเอ้ยคนบริจาคอวัยวะกันเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆ ได้เปลี่ยนอวัยวะเร็วขึ้น
ช่วงที่รอ1 ปีถามจริงๆเรามีแอบแบบลุ้นสวดมนต์ให้มันถึงคิวเราเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆลุ้นมากๆค่ะ เพราะว่าได้รับการติดต่อมาประมาณ2รอบว่าคุณพ่อจะได้แล้วนะอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นแบบคือเขาจะมีลำดับที่2ลำดับที่3อะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งล่าสุดตอนปลายปีที่แล้วอ่ะดันโชคดีได้เป็นอันดับแรกแล้วแมทช์พอดี
ปีใหม่รับไตใหม่ของคุณพ่อเลย
ใช่ค่ะเป็นแบบ ใช่ค่ะถือเป็นเรื่องดีมากๆในแบบในช่วงปีใหม่ของคุณพ่อเลย
แล้วเราก็เลยได้เห็นคุณค่าของการให้ตรงนั้นก็เลยลามมาถึง
วันเกิดเราที่เรา
เลยที่เราบริจาค
ค่ะคือตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเต้ยก็แบบคิดเลยว่าเต้ยจะไปบริจาคอวัยวะแน่ๆเพราะว่าเราแบบตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้จริง ๆอ่ะแต่ว่ามันเห็นชัดๆเลยว่า คนที่เป็นคุณคนใจดีที่บริจาคไตให้คุณพ่อเต้ยอะค่ะ มันมีคุณลุงอีกท่านหนึ่งที่แบบเหมือน ได้รับการเปลี่ยนไตพร้อมกันกับคุณพ่อพอดีก็เลยแบบเออเต้ยไปบริจาคก็ได้ เพราะว่า บริจาคเหมือนเขาแค่ลงนามเพื่อแสดงความจำนงจะบริจาคเฉยๆเขาไม่ได้ต้องเอาไตเราไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ได้ทำแล้วเรารู้สึกยังไงคะมันอิ่มใจอิ่มอกขนาดไหน
รู้สึกแบบดีใจค่ะดีใจมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆของตัวเองเลยที่แบบถ้าเราเสียชีวิตไปมันยังสามารถเอาดวงตาของเราเอาหัวใจของเราเอาไตของเราไปได้ไปทำให้เกิดประโยชน์
เรียกว่า take แล้วเราก็ give ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็
รับมาแล้วเราก็ให้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึง บางคนอาจจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคอวัยวะ
ว่าอะไรคะ
ไม่อยากให้บริจาคเดี๋ยวชาติหน้าเกิดไปจะได้มาไม่ครบมันเป็นความเชื่อที่ทำให้คนไม่กล้าไปบริจาคอวัยวะตอนนี้เต้ยอยากให้เป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงนิดนึง
เต้ยว่าไม่น่าเกี่ยวนะคะ เพราะว่าจริง ๆแล้ว มันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะเพราะว่าการที่เราได้บริจาคหรือเราได้ทำสิ่งดีไปอะค่ะ แล้วเราเสียชีวิตไปเราเอาอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเกี่ยวกับ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรถึงภพชาติหน้าภพหน้าเลยดีกว่าค่ะเอาตอนนี้ดีกว่า
แล้วอย่างตอนที่เรา
เอาชาตินี้ก่อนดีกว่า
ช่วยเชิญชวนคนมากันเยอะๆ
แล้วก็เต้ยค่อนข้างเชื่อจริงๆว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดี ยังไงถ้าชาติหน้ามีจริงเราเกิดมา มันก็ต้องมีเรื่องดีๆให้กับเราอยู่แล้วเพราะว่าเราได้ช่วยคนอื่น อีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากชวนทุกคนค่ะ ให้มาแบบลงนามแบบ บริจาคไตหรือบริจาคอวัยวะต่างๆ ค่ะคือมันสามารถบริจาคได้เป็นทั้งแบบครูใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ของเต้ยอาจจะยังไม่กล้า
แล้วตอนนี้คุณหมอต้องให้ระวังอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อไหมต้องมีความระวังอะไรเป็นพิเศษ
ก็มีการต้องระวังค่ะต้องแบบเรื่องอาหารด้วย แล้วก็ช่วงนี้คุณพ่อต้องปลอดเชื้อมากๆ ก็ต้องแบบสะอาดมากๆเต้ยกลับบ้านไปถ้าเกิดมาเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบขึ้นไปอาบน้ำก่อนยังไม่เจอเขาอะไรแบบนี้
แต่คุณพ่อก็ถือว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติใช่ไหมคะเต้ยหรือว่ายังต้อง
ยังต้องดูแลตัวเองก่อนค่ะสักประมาณ 2-3 เดือน ไม่ประมาณ 6 เดือนค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็ยังไปในที่คนเยอะๆไม่ได้แบบนานนานอีกนานเลยค่ะจนกว่าจะแบบประมาณสัก 6 เดือนปีหนึ่งให้ดูว่าทุกอย่างมันโอเคแล้วค่อยออกไปเจอข้างนอกได้
ตอนนี้เรากังวลอะไรมากที่สุดคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
ไม่กังวลค่ะค่อนข้าง happy แล้วก็ enjoy กับสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ทุกคน happy มากๆเลยค่ะจะไม่ได้เป็นในทางกังวล
อย่างมุมมองการใช้ชีวิตในปีนี้แบบผ่านวันเกิดมาแล้วมันเปลี่ยนไปหรือมันโตขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
เต้ยว่าปีนี้เต้ยโฟกัสที่ความสุขของตัวเองค่ะแล้วก็ของคนรอบข้างแล้วก็โฟกัสที่แบบความสุขเล็กๆความสุขง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไปปีที่แล้วช่วงแบบ ปีครึ่งปีหลังเต้ยค่อนข้างแบบจริงจังมากๆกับการทำงานการคิดงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันค่อนข้างแบบอยู่ดีๆวันหนึ่งก็ ไอความสุขเล็กๆที่เราเคยมีมันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เราจะแบบ joy ๆใช่
แต่หลายคนจะไม่ค่อยรู้ว่าเราแบบเครียดหรือจริงจังเพราะบางคนจะเห็นเต้ยในโหมดสดใสตลอดเวลา
ดูแบบสดใสใช่ไหมจริงๆเป็นคนจริงจังอยู่ประมาณเยอะเลยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้คุณ พ่อรับรู้ไหมคะ
He asked you to do something that's urgent.
ว่าเราได้
อ๋อเรารับรู้ค่ะ
มีการพูด คุยกับเราไหม
Does that seem like a game a good friend would want to play?
คะว่า แล้วใช่ไหม
จริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบต้องตัดสินใจยากอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อเองเขาก็สนับสนุนด้วยรวมถึงน้องชายเต้ยก็บริจาคเหมือนกันค่ะ
เห็นน้องด้วย ก็เรียกว่าทำบุญกันหมดทั้งบ้านเนี่ยเนาะ
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันเอาไปไม่ได้จริงๆอะเนาะตายไปแล้วก็เวลาที่เราตายเขาห่อศพเราเขาก็จะแบบอันนี้เท่าที่รู้นะคะก็คือเวลาเขาผ่าตัดเอาออกไปปุ๊บอะเขาก็จะเย็บกลับให้สภาพร่างกายศพเราโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวเลย
แล้วอย่างคือคนใจดีนี่เราได้ทราบไหมคะว่าเขาเป็นชื่อเสียงเรียงนามอะไรยังไงหรือเปล่า
อย่าง
มันเป็นกฎค่ะที่เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นใครก็จะรู้แค่ว่ารูปพรรณสันฐานเป็นยังไงร่างกายเขาแบบมี ใช้ชีวิตยังไงสูบบุหรี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะรู้แค่นี้ค่ะแล้วก็จะแบบตั้งจิตขอบคุณเขาเอาว่าแบบคนไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ขอบคุณมากเลยนี่ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เต้ยอ่ะกล้าบริจาคอวัยวะเพราะว่าไม่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แผนการทำงานปีนี้วางไว้ยังไงบ้างคะอย่างแบบงานหนังค่อนข้างห่างหายไปนาน
ก็อยากทำค่ะตอนนี้ก็คือแบบค่อนข้างเปิดกว้างมากๆถ้าสมมติว่า มันมีโปรเจกต์ดีๆที่น่าสนใจเต้ยก็แบบพร้อมลุยค่ะเป็น feel joy ๆมากกว่า
อย่างพอเป็นอิสระมันคิดเยอะขึ้นหรือมันคิดง่ายขึ้นมันแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงไหมคะ
เต้ยว่า based on ความ enjoy ของตัวเองมากกว่าค่ะเพราะเต้ยเชื่อว่าถ้ามันเริ่มจากสิ่งที่เราสนใจหรือสิ่งที่เรา joy อ่ะเราจะทำสิ่งนั้นได้ออกมาดีจริงๆค่ะก็รับได้หมดเลย
N.
โอเคนะคะขอบคุณ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ค่
insert
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ